สวัสดีครับผม มาพบกับ Go zuka channel นะครับ วันนี้ มาหาดู ตีปลาช่อนนะครับ หลังเลิกงาน ช่วงเวลาประมาณ 5:40 แล้วตอนนี้ มีเวลาตีประมาณ 20-30 นาที แต่เราจะมาตีกระดี่ฮะ เราก็จะมาดูกันว่า มันพอจะมีตัวบ้างไหมนะครับ ดูหมายข้างหลังนะหมายเก่าๆเดิมๆ หน้าฝายนี่เป็นฝายนะครับฝายเก่า มีคนทอดแหอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าจะมีผลงานไหม โอเคครับไปตามหาตัวกัน เรามาดูหมายใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นไง ต่อ โอ้น่าจะ คนเยอะพอสมควรนะดู ร่องรอยการหากินของชาวบ้าน เยอะพอสมควร เราต้องเสี่ยงครับ หมายนี้เคยฮอตมาก่อน ลองดูครับ นั่นครับ มีนานาตกอยู่ ว้าย
แบบ
เป็นไงอ่ะ ไม่หายเหรอ
ถ้ากอตรงๆนะไม่เป็นไรแต่เอียงแม่งไม่ยอมมาเลย
กองไม้อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ในนั่นแหละ ตั้งแต่หัวมุมไปแหละ ช่วงที่โดนเผาเห็นไหม ยาวลงมาเลย
ตรงนู้นแล้วเหรอ
อ่า
อยู่
ไปที่แนวจนสุดป่าหญ้าพี่โล่ง
อ๋อสุดป่าหญ้าโล่ง
อ่า
เราเลาะริมไปนะ
อ่า จะมีตออยู่บนหัวตรงนั้น
กองใหญ่ไหม
ก็ค่อนข้างแน่นนะ
ไกลๆนู้นไม่มีใช่ไหม
นะ
นู่นอ่ะ
ไม่มีตออาจจะมีข่ายอะไร ข่ายเก่า
ไม่ไปเขื่อนเหรอ
โอ้แดดร้อน
เย็นแล้วเนี่ย
มันหงุดหงิดเนี่ยแหละไอ้ตรงนี้มันไม่หายเนี่ย
ไม่เอาตัวอะไรมาด้วยเหรอ
เอามาสองคันรู้สึกหงุดหงิดไงก็ไม่รู้ โอ้เลาะป่าบัวผม แม่งเยอะ กลับไปไม่ได้ก็เลยวะ
โอเคเดี๋ยวเรามาลองย้ายที่กันดูครับ อาจจะเดินขึ้นไปทางนู้นครับ ลองดูครับ เปลี่ยนมาใช้กบยางนะครับ เพราะว่า หมายก็ดีเงียบเลยตีก็ดีไม่มี สะดุดเลยครับเงียบมาก ก็เลยลองใช้กบยางดูเพราะว่าได้ยินเสียงตามข้างฝั่งแหละป่ามันค่อนข้างเข้าไปลึก มันเลยน้ำเข้าไปลึกนะครับปลามันจะอยู่ด้านนี้ ไม่ยอมออกไปกินด้านนอก ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงแต่ก็จะหมดเวลาแล้วครับ เสี่ยงดู ก็จะตีไปทางด้านขวาก่อนนะครับ เงียบเลย เงียบนะครับเดี๋ยว ลองสลับเป็นด้านซ้ายครับ เวลาน้อยต้องรีบครับ มีปลาตื่นนะครับแต่ว่าไม่ ว่าปลามันอยู่ในป่า ปลาตื่นอยู่ในป่า หญ้าที่โผล่เข้าไปนะ โอ้โดนครับ โอ้โหหลุด โอ้โห ลงน้ำไปแล้วครับ น่าจะเห็นอยู่นะครับ ปลามาถึงนี่แล้วครับ โอ้โห หลุดครับ เสียดายครับเอาใหม่ครับ ลองเอาใหม่ครับ ตียากจังเลยพื้นที่ ตีเรื่อยๆก่อนครับ บินเลยครับ ต้องหลุดครับ ไม่รู้ว่า จะเห็นไหมครับ ช่อนนะครับ ขอเวลาสักครู่เกือบปิดเลย แป๊บหนึ่งนะครับ หลุดครับผมเมื่อกี้หลุดบนฝั่ง กบยางดีแซดนะครับ นี่ฮะกบยางดีแซด อย่าหลุดครับออกจากปากพอดีนะครับ วาย ปลาช่อนนะครับ นี่ครับ ใสกำลังดีเลยครับ นี่ ตอนสวยๆเลย ได้ตัวนะครับอันนี้ จากเมื่อกี้หลุดไป ก็ยังพอมีแต้มครับเย็นนี้ มีคลิปให้นานาชม เดี๋ยวก็ กลับแล้วครับเพราะว่า ช่วงนี้นี่ประมาณ6 โมงกว่าแล้วครับจะมืดแล้ว โอเคนะครับ ฝากผลงานด้วยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มือใหม่หัดถ่าย จะได้มี กำลังใจในการทำคลิป หน้านะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะมีคลิปหรือเปล่าจะมีเวลาออกหรือเปล่านี่หลังเลิกงานครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ครับก็โอเคครับ หมดเวลาพอดี มันค่อนข้างเย็นแล้วแล้วก็ แสงมันเริ่มจะหมดแล้ว มีเวลาน้อยนะครับ ก็สรุปว่าวันนี้นะครับก็พอมีแต้ม แต่ว่าเปลี่ยนจาก ที่กระดี่กลายมาเป็นกบยางครับเพราะว่ากระดี่ไม่เอาเลยครับปลาอยู่ข้างตลิ่งหมดเลย เพิ่งมาวันแรกนะครับปลาช่อนก็จะไซส์สวยเลย วันนี้เก็บครับ แกงส้มแกงส้มให้แม่แกงส้ม นี่ครับ ปลาได้ตัวเดียวนะครับ ก็อาจจะมีคลิป ให้ดู เดี๋ยวก็ มันเย็นแล้วผมขออนุญาตปิดคลิปนี้ ตรงนี้เลยแล้วกันเพราะว่าไปตรงอื่นแสงก็อาจจะหมดแล้ว แบตก็จะหมดแล้วด้วย ก็ถือโอกาส ขอบคุณนานานะครับที่ติดตามชม คลิป ของ ผมนะครับซึ่ง เพิ่งถ่ายได้ไม่กี่คลิปนี่เองแล้วก็หัดตัดต่อ อาจจะใช้ความรู้งูงูปลาปลา ก็ฝากติดตามกันด้วยครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์กด Subscribe ให้สักนิดนึง แล้วก็ ติดตามชมกันอยู่เรื่อยๆแล้วกันครับ ส่วน คลิปหน้าผมจะไปทำอะไรที่ไหนนั้นเดี๋ยวต้องติดตามชมหน้าเฟซผมเลยครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอสวัสดีครับผมขอบคุณครับ